เดี๋ยว โจสิพาไปเบิ่งต้นไม้แล้วยายเปรี้ยวก็ตัดเสียงโจออกแล้วก็ เว้าเอาเองในคลิป โอเคบอ นี่คือ ต้น มัวร์บากะ เอาดินข้างในเด้อพี่นิดดินนะ จ้า อันนี้คือมัวบากะ เป็น อันนี้เป็นพันธุ์ของ สวีเดนเป็นพันธุ์ดั้งเดิมที่ ร้านอื่นค่อนข้างที่สิบ่มีแล้วข้อแตกต่างของดอกอันนี้ก็คือ พันธุ์ดั้งเดิมมันสิต้นใหญ่ รากแข็งแรงปลูกจากเมล็ด แต่มัวบักกาทุกมื้อนี้ที่ เป็นพันธุ์มาจากเดนมาร์ก มันสิมาจากการชำปักชำจากยอด มันสิต้นบ่ใหญ่คือมัวบักกา แบบสมัยก่อน พันธุ์ของสวีเดนมันสิ กอใหญ่ คงทน อันนี้กำลังเฮ็ด ดินเอาไว้เสียบยอดมัน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง อันนี้ก็คือ พันธุ์ที่สั่งมาจากเดนมาร์ก เป็น ยอดแบบนี้ แล้วก็เอามาปลูก แบบนี้ แล้วเราก็ สิตัดยอดมัน อุ๊ย ตัดยอดมาเสียบ จิ้มดิน แบบนี้ แบบนี้ เราสิ มีอุณหภูมิ ความร้อน รากมันจั่งสิออก เราก็สิ พันธุ์ที่เราสั่งมาจากเดนมาร์กเราก็สิเอามาปลูกแบบนี้ เลี้ยงไว้ประมาณ3 เดือน 3เดือนก็สิเป็นดอกเปิดขายพอดี เราเลี้ยงไว้เดือนมกราถึงเดือนมีนาก็พอขายพอดี เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งต้นไม้ที่ปลูกไว้ตั้งแต่เดือนพฤศจิกา